การพัฒนาผลิตภัณฑ์พาสต้าเสริมใบโหระพา หลักสูตรคหกรรมศาสตรบัณฑิตสาขาธุรกิจอาหาร คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ การพัฒนาผลิตภัณฑ์พาสต้าเสริมใบโหระพา สมาชิก นางสาวกรกนกอนุวรรณ นายจักรินทร์โภคาประการ นางสาวเจติยาส่งเสริม อาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์กิจชนกสุขเกษม บทนำ พาสต้าเป็นการเรียกชื่อเส้นในอาหารอิตาเลียน รับประทานเป็นอาหารหลักของชาวยุโรป ทำมาจากแป้งสาลีชนิดดูรัม นำมาผสมกับน้ำนวดให้เข้ากันจนเป็นโด รีดเป็นแผ่นและตัดเป็นเส้น หรือขึ้นรูปให้เป็นรูปแบบต่างๆ พาสต้ามีรูปแบบแตกต่างกันมากถึง 300 แบบ เมื่อบริโภคก็นำมาต้มในน้ำร้อน ก่อนนำมาปรุงกับเนื้อสัตว์ ผัก เนย และซอสต่างๆ ใบโหระพา โหระพามีสรรพคุณ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้ลมวิงเวียนขับลมในไส้ อีกทั้งสามารถแต่งกลิ่นจากน้ำมันหอมระเหยในใบโหระพา และยังสามารถเก็บเกี่ยวได้ทุกฤดูกาลและมีราคาถูก ดังนั้นผู้วิจัยจึงมีจุดมุ่งหมายที่จะผลิตเส้นพาสต้าที่มีคุณประโยชน์ เพิ่มสีสัน เพิ่มกลิ่นหอม และเป็นการเพิ่มการใช้ประโยชน์จากใบโหระพา วัตถุประสงค์ของงานวิจัย 1. เพื่อศึกษาปริมาณใบโหระพาที่เหมาะสมในพาสต้า 2. เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการประกอบธุรกิจพาสต้าเสริมใบโหระพา ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ได้ผลิตภัณฑ์พาสต้าใบโหระพา 2. เพิ่มมูลค่าให้กับใบโหระพา 3. ได้แนวทางในการดำเนินธุรกิจพาสต้าใบโหระพา วิธีการดำเนินงาน 1. ศึกษาปริมาณใบโหระพาที่เหมาะสมในพาสต้า โดยเสริมปริมาณแตกต่างกัน 3 ระดับคือ 10 15 และ 20 กรัม จากนั้นนำมาประเมินคุณภาพทางประสาทสัมผัส ด้านลักษณะปรากฏ สี กลิ่น รสชาติ และความชอบ โดยรวมด้วยวิธี Five Point Hedonic Scale Scoring Test โดยบุคคลทั่วไปที่เคยรับประทานพาสต้าจำนวน 50 คน 2. ศึกษาความเป็นไปได้ในการประกอบธุรกิจพาสต้าเสริมใบโหระพา โดยใช้ทฤษฎีส่วนผสมทางการตลาดแบบสอบถาม โดยผู้บริโภคจำนวน 100 คน ขั้นตอนในการผลิต 1. ร่อนแป้งอเนกประสงค์ 1 ครั้งเทลงในเครื่องผสมแป้ง 2. ใส่โหระพาที่เตรียมไว้ลงไปในเครื่องผสมแป้งโดยผสมไข่ไก่น้ำและเกลือเข้าด้วยกัน เทใส่เครื่องผสมแป้ง จากนั้นเปิดเครื่องผสมแป้งนวดส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วปานกลางเบอร์ 3 ระยะเวลา 10 นาที 3. นำแป้งใส่ภาชนะปิดด้วยแรปอาหารพักในตู้เย็น 15 นาที นำแป้งออกจากตู้เย็นแบ่งเป็นก้อนขนาด 50 กรัม โรยแป้งนวลบนโต๊ะ 4. นำแป้งเข้าเครื่องรีดแป้งเบอร์ 1 ทำซ้ำ 5 ครั้ง และเบอร์ 2 ถึงเบอร์ 4 เบอร์ละ 2 ครั้ง และเบอร์ 5 1 ครั้ง แล้วรีดตามลำดับ จากนั้นนำแป้งที่โรยแป้งนวลแล้วเข้าเครื่องตัดแป้งให้เป็นเส้นในถาดพักไว้ 5. ต้มน้ำเดือด 100 องศาเซลเซียสใส่เส้นพาสต้าจับเวลา 6 นาที และตักขึ้นใส่ลงในน้ำเย็นจับเวลา 1 นาที ตักขึ้นใส่กระชอน ผึ่งให้สะเด็ดน้ำและนำใส่ภาชนะคลุกด้วยน้ำมันมะกอกพักไว้ ตารางที่ 1 คะแนนการทดสอบทางประสาทของพาสต้าเสริมใบโหระพา ลักษณะที่ปรากฏ สี กลิ่น รสชาติ เนื้อสัมผัสความชอบโดยรวม สรุป ผลิตภัณฑ์พาสต้าเสริมใบโหระพาปริมาณ 15 กรัม มีค่าเฉลี่ยด้าน ลักษณะที่ปรากฏ สี กลิ่น รสชาติ เนื้อสัมผัส ความชอบโดยรวม มากที่สุดเท่ากับ 4.88 ที่การดำเนินงาน 2. ศึกษาความเป็นไปได้ในการประกอบธุรกิจพาสต้าเสริมใบโหระพา โดยใช้แบบสอบถามความเป็นไปได้ในการประกอบธุรกิจพาสต้าเสริมใบโหระพา โดยผู้บริโภคจำนวนทั่วไป 100 คน นำค่าที่ได้มาวิเคราะห์ค่าร้อยละ มีทั้งหมด 4 ด้านได้แก่ ปัจจัยด้านผลิตภัณฑ์ ปัจจัยด้านราคา ปัจจัยด้านการจัดจำหน่าย ปัจจัยด้านการเสริมทางการตลาด
ปัจจัยด้านผลิตภัณฑ์ ตารางที่ 2.1 แสดงความสำคัญของปัจจัยด้านผลิตภัณฑ์ที่มีผลต่อการตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของผู้บริโภค เป็นผลิตภัณฑ์ที่แปลกใหม่ 4.9% ค่าเฉลี่ย 4.9% มากที่สุด การตัดสินใจเลือกซื้อของผู้บริโภค พบว่าจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่แปลกใหม่มากที่สุดครับ ตารางที่ 2.2 แสดงความสำคัญด้านราคามีผลต่อการตัดสินใจเลือกซื้อของผู้บริโภค ราคามีความเหมาะสมกับปริมาณผลิตภัณฑ์ 50 กรัมต่อ 1 กล่อง กล่องละ 79 บาท ถึงมีค่าเฉลี่ยถึง 4.70% มากที่สุด สรุปการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้า เลือกซื้อผลิตภัณฑ์และสินค้าของผู้บริโภค ปัจจัยด้านราคาพบว่า ผู้บริโภคส่วนใหญ่เลือกซื้อสินค้าจากราคาที่เหมาะสมกับปริมาณสินค้า 50 กรัมต่อ 1 กล่อง 1 กล่องต่อ 79 บาท มากที่สุด ค่าเฉลี่ย 4.70 ปัจจัยด้านการจัดจำหน่าย ตารางที่ 2.3 แสดงระดับความสำคัญของปัจจัยด้านช่องทางการจัดจำหน่าย มีผลต่อการตัดสินใจ เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของผู้บริโภค หากผู้บริโภคสามารถชำระเงินผ่านธุรกรรมออนไลน์ มีผลต่อการตัดสินใจ 4.85% มากสุด สรุปการตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของผู้บริโภค ช่องทางการจัดจำหน่าย พบว่าผู้บริโภคทั่วไปส่วนใหญ่เลือกซื้อจาก หากสามารถทำธุรกรรมออนไลน์ได้ มีผลต่อการตัดสินใจเลือกซื้อมากที่สุด ค่าเฉลี่ย 4.85% ปัจจัยด้านการส่งเสริมการตลาด ตารางที่ 2.4 แสดงระดับความสำคัญปัจจัยด้านส่งเสริมการตลาด มีผลต่อการตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของผู้บริโภค มีการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ทางโซเชียลมีเดีย Facebook LINE อย่างทั่วถึง 5.00% มากที่สุด ผู้ตัดสินใจสรุปการตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของผู้บริโภคทางการตลาดพบว่าผู้บริโภคทั่วไปส่วนใหญ่เลือกซื้อจาก มีโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ผ่านทางโซเชียล Facebook LINE อย่างทั่วถึงมากที่สุด 5.00% เลือกซื้อบรรจุภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์พาสต้าโหระพา พบว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่เลือกซื้อรูปแบบที่ 3 จำนวน 54 คน และตราสินค้าสรุปรูปแบบที่ 1 รูปแบบที่ 2 รูปแบบที่ 3 สรุปได้ว่า แสดงข้อมูลการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ เส้นพาสต้าทั่วไปส่วนใหญ่ รูปแบบที่ 1 จำนวน 69 คน
สรุปผลการทดลอง 1. การศึกษาปริมาณใบโหระพาที่เหมาะสมในพาสต้า โดยเสริมใบโหระพา 3 ระดับคือ 10 15 และ 20 กรัม พบว่าผลิตภัณฑ์พาสต้าเสริมใบโหระพาปริมาณ 15 กรัม ผู้บริโภคให้คะแนนมากที่สุดในด้านลักษณะปรากฏ สี กลิ่น รสชาติ เนื้อสัมผัส และความชอบโดยรวมมากที่สุด 2. การศึกษาแนวทางในการดำเนินธุรกิจพาสต้าเสริมใบโหระพา โดยใช้ส่วนผสมทางการตลาดพบว่า ปัจจัยในการตัดสินเลือกผลิตภัณฑ์พาสต้าเสริมใบโหระพา ด้านผลิตภัณฑ์พบว่าบุคคลทั่วไปคิด เป็นผลิตภัณฑ์ที่แปลกใหม่ ราคาของผลิตภัณฑ์พาสต้าเสริมใบโหระพามีความเหมาะสมกับรสชาติและคุณภาพของพาสต้าสามารถชำระเงินผ่านธุรกรรมออนไลน์ได้ และการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ทางโซเชียลมีเดียเพื่อช่วยในการตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์พาสต้าเสริมใบโหระพา ขอบคุณค่ะ